พี่น้อง น้องเมฆขึ้นมาบ่อนนอนแม่เฒ่าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มันก็อยากมืดๆ แน่ อ้นกับลูกก็สิพากันนอนอยู่ฝั่งนี้ นอนอยู่ฝั่งนี้ ไปนอนเถิงแล้ว อันนี้หันพี่น้อง ตัวหนังสือข่อยได้ตอนยังน้อย เฮียนหัดเขียน กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองัว จอจอก สอเสือ ซอช้าง ยอยุง ดอเด็ก ตอตา ทอถง ทอทุง นอนก บอแบ้ ปอปลา ผอผึ่ง ฝอฝน พอภู พอไฟ พอไฟ มอแมว ยอยา ลอลิง วอวี หอห่าน มันอยากลึบแล้ว อโอ หอเฮือน มันอยากลึบแล้ว นี่เด้ พากันเขียนเลขเขียนหยังได้ บวกเลข กับนางมนในตอนยังน้อยๆ นะ ไปเมฆปะ ลงตารางปะ ไปเบิ่งลุงเบิ้นขนไม้ปะ ไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งอ้ายเพิ่น เพิ่นหาไปขนไม้ เบิ่ง โอ้ นี่กล้องชนกล้องเด้อพี่น้องเด้อ เออ ปลาโตขอนไม้ น้องลุง ใส่น้องลุงไปซื้ออันนี้ บัตรเติมเงิน แล้วก็น้ำส้ม นม น้ำส้ม มาเย็นให้ลุงเบิ้ลกินแน่ น้ำส้ม เอานมออก น้ำส้มมันนั่นหิ้วลงมา เออ เออ เงินทอนได้เหลือเท่าไหร่ลูก อ้าว หับปากเลยเด้สัน หลายเทื่อเลยค่ะ หับปากลาวนำบ่มา
3,000
เอาไปไว้ในอันน่ะ เอาไปไว้ในอันน่ะ กระเป๋า อันนี้ไปไว้ในกระเป๋าแม่อันหนึ่ง เอาไปไว้ในบ่อนนอน อัน เอาไว้นำกันหั่นแหละ บ่ได้มันจังจีกให้อีแม่ก็ได้ เทให้น้องแหน่ใส่จอกนะ ไปลงไปเบิ่งหม้อกะปิเอาก่อนพี่น้องเอ้ย อีแม่เราหิวข้าวเลย เพิ่นคล้องให้ข่อยเฮ็ดได้เพิ่น
นอนอยู่อะ
นอนพี้แหละเนาะ ป้า เฮ็ดได้จังย่อได้บ่เบิ่น บ่แอวบ่หักบ่
ย่อหยังก็ค่อยเอาขึ้นนี่เลยเว้ย งัด
ป้า ตัวแอวหลุดได้เบิ่น เฮ็ดแนวนี้
ไผสิไปย่อขึ้นเนาะ ปาดโทบักงะ ไม้มันดิบอยู่เนาะ
ไม้หยังแหละนี่ฮะ
ไม้หยังเขาเอิ้นไม้ซี
หึ
ไม้ซีแบบไม้อันนั้นนะแบบ
มันบ่แตกบ่ยามเผาถ่าน
สิแตกนะบ่ ไม้แดง เอาถ่าน กูสิมาผ่า
แม่นบ่
เอามาผ่าไว้ เดี๋ยวเขาเอาไว้ถ่า มันรักบ่ตัวปลามันตายขนาดนั้น มันไหม้แบบไม้จิกนะ
ไปก่อน ขอบ่ฟังเจ้าเว้าหลาย <laughs> มาหาอีแม่ ไปแหละ เจ้าเฮ็ดนะมันแซ่บได้ไหมเอ้ย เจ้าจังบ่ได้อันนั้น บ่ได้มีตำหนิข่อยว่า
ใส่น้ำก่อน
จนบกแม่นบ่
น้ำบก เติมน้ำ
ต้มข้าวเปียก อีแม่หิวแฮงแล้ว
กินข้าวแต่เช้า
อ้าว ข้อยก็กินนำเจ้าแต่เช้าพู้นแหละแม่เอ้ย
พากันกินแต่แกงปลา
เออ เมือไปข้อยก็เฮ็ดเวียกเฮือน เฮ็ดน้อยเอียงดอก เวียกเฮือนก็บ่หลาย จนค่ำ
หิวแล้วบาดนี้นะ
ที่ค่ำแม่นหยังได้ พาลูกนอน
เออ ก็ว่าอยู่เด้อ
พาลูกนอน
ก็ว่าอยู่ พาลูกนอน
พาลูกนอนแล้วก็นอนนำลูก บรรยากาศยามค่ำคืน ยามมื้อแลงเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาแม่ คือบ่ได้ยินเสียงนก ปกติมีเสียงนกเจี้ยวจ้าวเจี้ยวจ้าวเจี้ยวจ้าว
บ่ได้มานอนในนี่ก็ได้เดือน
หึ มันบ่มาแล้วบ่ ปกติอันเฮือนเจ้าป้าต้องเป็นสีขาว
มาสองมื้อนี่นะ
ต้มเบิดบ่
ต้มหมดแล้ว ไว้อีกจักโลเดียว
เอาแล้วผัวข่อยมันสิเอามาอยู่บ่ เต้านมลูกมันนี่เนาะ คือมิดจิหลีแท้วะ มันคือมิดจิหลีแท้วะ คือบ่เห็นเอามา
ปานแมงมีข้างค่ำ
ปานแมงมี จุดจี ปานแมงมี ข้อยสิฉีกไก่ถ่าเจ้าเด้อ หัน ลุงเอ้ย เบิ่งน้องเด้อ หันเสียงเอียงโครมคามอยู่เทิงเฮือนน่ะ เย็น เย็นน้ำส้มนั่น หิ้วลงมาน้ำส้มหัน เอาน้ำส้ม เออ เอาลงมาสู่ลุงกินลูก เอาลงมา หันเด้ บักเมฆอุ้มอยู่ฮะ ลุงเอ้ย เอาน้ำแข็งกับน้ำส้มลงมา
ไปตัดให้ด้านส้มน้ำเสียใหม่นี่มันเบาคัก
เออ ไม้ตายแล้ว
เออ นั่นเป็นเสียม มันเบา
เอามันก็ดับเบิดแล้วล่ะว่าเบิ้ล มันดับเบิดแล้วนะ ขวัดบ่มื้ออื่นนะ
เออ ขวัด
ใช่
บ่ได้
เอาก็หิ้วมานำน้องก็หิ้วมาแหละลูก ลุงเบิ้ลอยากกิน น้องบ่ให้ถือเลย เอากล่องอิหยังมาอีกบัดนี้ โอ้ย เจ้าสิบ่ได้ไปซื้อกล่องใหม่ซะบ่
เดี๋ยวน้ำมอดอยู่แล้วไปก่อน
หวงแล้ว เมฆหวงน้ำส้มแล้ว
ไปก่อนจะเอาน้ำมอดอยู่แล้ว
ข้อยสะออนน้ำแข็งอยู่ทางพี้ถุงใหญ่ แถวทางข่อยอะคือถุงน้อยๆ เบิ่นเลย น้ำแข็งนี่
โอ้ย
ลงมา ลงมาเมฆ เกิบเด้ซะ อารมณ์ดีพร้อม มาลงมา มาเย็นให้ลุงกิน ให้แม่เฒ่ากินนะ มาฉีกไก่ให้อีแม่ก่อน อีแม่เป็นคนต้มพี่น้อง ทีแรกเพิ่นถ่าให้ข่อยได้เฮ็ดนะ เขาบอกว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็น โอ้ย เปื่อยพอดีแซ่บแม่ โอ้ย เปื่อยพอดี โบม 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 อันนี้อ่ะ พ่อมึงสิเอาขวดนมมาให้บ่ บ่เอามานี่บ่ได้กินเจ้า
ต้องกิน บ่กินก็นอนอยู่ดอก บ่เป็นหยังดอก เขาได้กองเพิ่นค่ะ กองเพิ่นละ ลูกข่อยอยู่ให้ได้กินนมค่ะ ตื่นนอนเลย
เบิ่ง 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 ฮ้อนเด้ อีแม่บ่ได้ซื้อเหล็กคีบเหล็กเคิบนะบ่ แนวหนีบแนวหยังเหล็กคีบนี่น้อยนี่น้อยนะ ฮ้อนเด้ ลุง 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 เอาลงมาเลยแม่ มาเฮ็ดน้ำส้มให้น้องกินนี่ น้องอยากนี่นางอันนี้
เอา
แม่เอาจานให้เฮาแหน่ มันใส่กระดูก ให้เอื้อยเฮ็ดให้กินไป แม่เฮ็ด
นี่น้ำแข็งเนี่ยบ่ใส่นะครับ ลูก น้ำแข็งน่ะเอามาใส่กระติกมันได้ไหม มันเปื่อยแล้ว
มันเสยอยู่ได้ น้องเฮ็ดกินบ่เป็นก็บ่เฮ็ดให้น้องได้ลุง ถ้าให้แม่บอกเฮ็ดให้บอก เฮ็ดให้น้องแหน่ น้องยังเฮ็ดบ่เป็น น้องอุ้มห่วนอยู่ โอ้ย อีแม่ต้มเปื่อยพอดีเลยแม่เอ้ย ต้ม ลุงเบิ้ลผู้ไขมือแม่บ่ว่าง เห็นบ่นี่
มา มา มาสิไข มาสิไขให้ เอา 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 มา เอา เห็นเอา มา อ๋อ กินลูกเบิ่งก่อน เล็กน้อย เนี่ยคือดังวะ ลีลา
อย่าไปยืนบัง
เอ้า บุญบัวเลยมาว่ามันรีบหยอด หยอดได้สูเลยวะ เอ้ย พระเจ้าไปเปลี่ยนรีบไปยังละเก็บเอาอย่างเด้อ นี่หยอดสู สูเรื่อย โอเค หยอดสูเรื่อยนะ หยอดสูก็ได้นะ เอากระดาษเรามากินบ่
โทรเอิ้นมันยังบ่ปากบ่อีหยัง
มากินเลยก็มากินเลยจ้ะ จะนอนกันได้กระดาษเมื่อเผาหรือ
ก็บอกมันมากินอยู่ มันคือสิบ่มาดอกบอกว่าเต้านมลูกบ่มี ลืมคักลืมแน่ ล้างเตรียมไว้คักแน่เลย
กิน
ขึ้นมาฮอดพี่ แต่ครึ่งทางพุ่นก็สิโง่คืนซะดอก จนฮอดเลย มันคือพ่อ
นี่ของเจ้านี่ เมฆ
เอาไปให้แม่เฒ่านำเด้อ มันจังกินสำบายเอากระดูกออกเบิดโลด
เอาน้ำเด้อ เมฆ
ไปมาฮะ
โอ้ยนะ โอ้แม่มา ไปชุดพาไปมาโอ้แม่มา
มานี่ด้วย กินข้าวเปียกก่อนจังมื้อ
ได้
มื้อนอนเผาเฮือนเจ้าน่ะ
เออกินเกลืออะไรอย่างเงี้ย
อู้จู้อู้จู้แม่มันคือบ่ลืมเต้านมในรถตัว
ลืมคักลืมแน่อีหลีโลนี่ เออเอาไว้อยู่ที่อันหนึ่งรถเอามาจองเออหมายความเขาล้างไปแล้ว
แล้วนะ
น้ำแม่เฒ่ายังต้มเส้นอยู่ ข้าวเปียกไก่ เจ้าหน้าที่เลย
11
มันสบายดีเอฟซีกว่าเจ้าก็ได้ บ่อยากเข้านอกกล่องน้ำเมียเนี่ยเรียก
สบายดีพี่น้อง
เนาะพี่น้อง
คือเห็ดเป็นไง
บ่เข้าร้านต้องหาลมผู้บ่าวเลย
ลมโลด
เออ ดีเลย ลมมันดีเลย
หาน้ำสื่อนี่เลย
หาลมผู้บ่าวเลย
เอาจกบ่เลยบัดนี้
ของข่อยนี่
นั่นนี่
ของเจ้าอันน้อยเด้
ลงเบิดแล้ว
บ่ได้กระจกขอกินนั่น
เร็วๆ เพราะว่าอยู่มืดแล้ว แล้วพ่อเมฆยังบ่มาอยู่ ลูกสิบ่ได้กินนมแล้วมื้อแลง มื้ออื่นก็ผู้ใดสวยๆ ผู้ใดกินข้าวกินน้ำนำอีแม่แล้ว ผู้ใดจังสิเมือ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ขอมกขอบใจเด้อ เข้ามารับชม บ๊ายบาย